มาเบิ่งครับวิธีการหาปลาของคนริมโขงนะครับ พี่น้องนะครับนะครับ เพิ่นสินะครับ เรือสิอยู่นี่ครับ แต่ว่าทุ่นทุ่นดางสิอยู่นี่ครับทุ่นดางสิอยู่นี่เขาก็จะปล่อยไปครับ ปล่อยไหลไปน้ำน้ำนี่คือวิถีนะครับ ของประมงนะครับประมงแม่น้ำโขงนะครับ เพิ่นก็สิปล่อยไหลไปนะครับ อาจจะคือดังลากปั้นนะครับดังลากนั่นแหละครับทุ่นทุ่นดางให้คุณครับตรงกลางนี่ครับทุ่นดางนะครับ อันนี้สิเป็นเรือครับ น่าจะลากไปพร้อมกันครับนี่